โอเคนะครับ ถ้าเรา เจาะ บ่อบาดาลนะครับจนถึงชั้น confine นะครับแล้วเราสูบน้ำขึ้นไปนะครับสูบน้ำขึ้นไปนะครับ แล้วเราเช็คว่า นะครับ มีระดับน้ำอยู่ตรงนี้นะครับระดับน้ำคงที่อยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้น ดาวก็จะเป็นลักษณะดาวคือเส้นผิวน้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ นี่นะฮะเมื่อสูบน้ำขึ้นไประดับน้ำจะลดลงถูกไหมครับนะครับ นั้นเราก็จะสามารถประเมิน อัตราการไหลที่บ่อมีองค์ประกอบแบบนี้ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น slope ของเส้นดาวนะครับอันนี้เป็นระยะจาก ผิว น้ำ ผิวระดับน้ำใต้ดินลงมาจนถึงชั้น aquitard นะชั้น B ชั้นความลึกหรือว่าความหนาของชั้น confine นะครับ อันนี้ก็เป็นพารามิเตอร์นะครับพารามิเตอร์ต่างๆที่ใช้ในสูตรนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะมองเป็นลักษณะของสามมิติก็จะเป็นการไหลของน้ำก็จะเข้า ทุกทิศทางเลยนะครับน้ำก็จะลดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็หลักการเดียวกันก็คือใช้ดาร์ซี่นั่นแหละนะครับ สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้สมการ ไปใช้งานนะครับ สมการไปใช้งานนะครับ คุณลองอ่านสมการมานะแล้วก็จะมา derive สูตรทำนี้นะครับ ชั้น confine ก็จะมีลักษณะเดียวกันนะครับเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็คือ ชั้น confine คือ ด้านล่างตรงนี้เป็นชั้นทึบน้ำนะตรงนี้เป็นชั้นทึบน้ำ มองก็จะเป็นอันนี้ ทึบน้ำเป็นชั้น aquitard มาตรงนี้เป็นผิวดินนะครับ สูบน้ำไป สูบน้ำนะครับนั้นก็ บอกว่าจะเป็นไงเป็นลดนะดับน้ำ นะครับจะลดแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวลอง ทำแบบฝึกหัดกันนะทำแบบฝึกหัด นะครับ ทำแบบฝึกหัดนะครับอันนี้คืออะไรครับ หาค่า hydraulic conductivity หาค่า K นะครับของชั้น unconfined นะครับ ของชั้น unconfined โดยนี่ครับก็ลักษณะของ พารามิเตอร์ที่ให้มาแบบนี้ให้หาค่า K นะครับ K ก็นะครับถ้าเป็น unconfined ก็จะมีสูตรในการประเมินอยู่นะครับ สูตรในการประเมินนี่ย้ายข้างหาค่า K นะครับ นี่คือสูตรในการประเมิน นะแล้วก็แทนค่าสูตรไปก็ได้ค่า K นะครับนี่ลองอ่านดูนะครับ อ่านดู นะครับ ตามจริงให้วาดภาพประกอบด้วยก็ได้นะครับว่า ลักษณะเป็นยังไงนะครับ จริงมันก็จะเป็นเหมือนรูปนี้นะครับ หนึ่ง เนี่ยฮะ รูปนี้นะครับรูปนี้นะครับ unconfined นะครับ อันนี้ก็ ลองดูนะครับก็มี อันนี้ลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีอะไรครับ